มังคลสุตงังเสวนจาจะพารานังปันธิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสาจปุเพจกตาปุญญาตาตาสัมมาปณิทิจเเอตัมมังครมุตตมังอาหุสัจจันจาสิปันจาวินโยจาสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจายเอตัมมังครมุตตมัง Mata pitu batana ang putatara sa sangaho anakula cakamanta hitamang karamu tamang tanan ca tama caria ca jaka tanan ca sangaho anawacani kamani hitamang karamu tamang arati wirati papa Macapana pana jasanya mo apa mato ca hitamang karamu tamang karawo niwato ca santuti cakata punyata karawo Cak na thamasaang tamang Karaamu temang kanti jaso jaseta seana anakan cahat seang kana thamasa kaca e tamang Karaamu temang tepo jaama cariyan ca ya ca seanaana ta seang ni banasaki kiri cae tamang Karaamu temang eta ti sani kata wana sapa tama para sita sapa ta so ting hachan te tante sang mangkara ti bosot yang kin cewe wa ngurang wa sake yang ratanang panitang nanu samang ati ตถาคตีนะอิทัมปีพุทธะรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสดีหัตัวขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัสสะคาสกยามุนีสมัยตัวนาเตนะธรรมีนะสมาธิจินจิทัมปีธรรมีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสดีหัตัว ยัมพุทธาเสรษฐโอปริวันเนยสุจิงสมาธิมานันตาตริกัรยมาหัสมาธินาเตนัสโมนวิจติธรรมปธธรรมเมรตนังปณีตังเอเตนัสสัจเจนัสวัตถิโหตัวเยปุคาราธาสตังปัสสัทถาจตาริเตานิโยคานิโหติเตทะขิเนยัสขาตัสสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิธรรมเปีสะ สังเคระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิห e ูวตัเยสุปยุตตามนาสาทันเฮนะนิกามิโนโคตมัสสะสนามหิเตปติปตาอมตังว uh ิไคหาละรธามุธานิพุติงพุนชมานาอิทัมเปียสังเคระตานังปณีต sa ังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหูวตัวขินังปุรานังนวังนาเทสัมภวัง วิรัตตาจิตายติเกภวะสมิงเตชินาพิชาวิรุณิชันทานิปันติทิรายธทยามปทิปวิธรรมเปสังเขรตนังปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัทีโมตุบทวดธรรมบทหาสวะอัตาหเวชิตังเยโยยาจายัง อิตาราปชาอตาทันตสาโปสานิจังสัญญาตาจาริโนเนวเทวนาคันทโพนมารสหะพรหมุนาชิตังอปาชิตังกายราตาารูปสาชันตุโนบสวดเจ็ดบทสวทพาสิตามิทางเตนะภะคะวาชานาตาปัสตา อะราหัตตาสัมมาสัมพุทธเธนะเอธาตุมเหมานุสเวนะมาปรมะปรายมาอิติกิรายมาอิตาคาสัมปทาเนนะมาตักะเหนตุมานาญาขะเหนะมาอากะพระภริวิตาเกนะมาทิฏฐินิชาณขันติยามาภะพารูปตายามะสมโนโนคโรยธาตุเมเหตานาวาชนญาทัยเมธมา อากุสลายเมธัมมาสาวะชายเมธัมมาวินโูครัยตายเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายสุขายะสังวัตติเตธาตุเมเหปชาเนยยะธายยธาตุมเหอัตานาวาชานเนยยทธยเมธัมมากุสลายเมธัมนาวัจาอิเมธัมมาวินโยูปษาไทายเมธัมมา สมัตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตันเตียอาทาตุเมหิอุปสัมปชาวิหารเลยาธาเตี่ยบุตรปานิยสุอุปานิยาเตชีวิตามะปมายุงชารูปานิตาสานสันติตานาเอตังพยายามมรณะเปฆมาโนปุญญานิกขยิราธาสุขาวะหานิ อุปนิยติชีวิตัมมะปะมายังสรูปนิตัสสนสันติตานาเอตังภยังมรณีเปกะมะโนโลกามิสังปะชะเหสันเปโคโยธากาเยังยมุวาจายะอุทะเจตัสสาตังตัสสาเปตัสติยังคีวะมะโนปะกะโรติปุังธัมโมเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุขิโนสุขัมมะวะหาติ เอสานิสังโสธรรมเมสุก ok ิเนนทุกขะติงขะชะเตธรรมจารีสัพเพสังขารานิชติยัตถะปัญญายะปสติอะทานิพินทะเตโตขะเสมะขโววิสุทิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยัตถะปัญญายะปสติอะทานิพินทะติโตขะเสมะขโววิสุทิยา Sape tamana tati ya tapanya ya pasati ya tani pindati tuki ya sama ku wisuti ya. Buksur apanaka sadung. Apanaka katanami ke tuti ya ngahu takika. E tatanya ya mitawitang kanhe ya apanakang fahung we serenang yanti. Bapata ni ni caara maruk ni e manusa ni tangko saranang ke mang ni tang sara ni tang sara nama kama yo ca putan ca taman ca sang kan ca saranang nangkato ca tari ari e sa ni sama tukang tukasamupa samu pa tang tukas ca atikamang a อริยัญจะอัตถังคิกังทุกขูปสมาคามีนังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณนามะสัพพทุกขาปะโมจติ โสวดพระเทกรัตคาถาอตีตังนานะว่าขเมยยะนปติกังเทนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงซงึ่งสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาติจมะหีนันตังอป,ปันตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นนันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังสังุปังตังวิธามนุขารุายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงินไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจะเจริญธรรมนั้นเนึ่งเนื่งให้ผูกพงเถิดอาเชวจะจิตจมาตัปังโกสัญญามารณนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายจะมีในวันพุ่ง นะฮิโนสังครันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะว่าความผาดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลา,ายเอวังวิหาริมาตาปิงหโหรัตามตันทิตังตังเวพเทการตโตติสันโตจิกะเตมุนีเตมพระมุนีผู้สงบจมเรีอกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้าง การทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นและว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเริ่ด้วยประการชนีแลบทสวดวินหาปัจเวคขณปะปัธาชราธรมเมหีฉรังอนติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พญาธิธรมเมหีพญาธิงอนติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มานาธโมมหิมานานัติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยเยหิมนาเปหินานาภาววินาภาวเราจะรเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งพวงกรมสกุม,ม,กมหิกรม,มาทายโมมาโทกรมโยนิกรมปพันธุกรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็น ผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแนนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามีกัรละยานังวาปะปะกังวาตัสทายโทภวิสาเมียเราทำกรรมอันใดไ,ไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสื่อไป เทวังอัมเหตุเป็นทั้งปัจเวคิตาพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถินบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพพยาโสกาปัตตาจะนิโสกาหุตุสัพเพปปานิโนยตาวตาจามเหสัมปทางคุญญะสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปตีสิทธิยาทานังทัตันตุสัตญาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหูตุขัฉันตุเทวตาคาถาสัพเพภูธาพระปัตตาปิเจกานันจายังพลังรหันตานันจ่าเตเชน่าละขังพันธามีสัพพโซบทสวดเทวตาปฏิธนาคาถา ท่านธรรมยังปฏิทานะสาถาโหนะมะเสญาติวตสันติวิหารวาสิณีทูเปกเรปฏิคเรตหิงตหิงตาธรรมสารีนาภวันตุปูชิตาโสถิงกรุนติทะวิหารมัณฑเลเถราจมัจจานวะกัจฉิภะโวสารามิกาธนปติอุปสะกากะมะจะเตสานิกะมะเจยสระ สัปปานาปูตาสุกิตาภวันตุเตสระผู้ชายเยเบจันทสัมภาวาสังเสทิฐชาตาธวบปปาติกานียานิกังธรรมวรังปฏิจิเตสภีเปตุกะสักรณ์ตุสังขยังทาตุจิรังสัตังธรรมวธรรมมัราจปุครา สังโฆโมตสมาโควาทายาจินิตายาจะอัมเิระคตุสัทธามุสสะเพปิธัมจาริโนวุฒิงสัมปานุสัมปาปุเนยามาธัมเมีริยปเวทิเต สุดสรพพปฏิทานคาถาหันรมยังปฏิทานคาถาโยพนมเซปุญญสิธานีกตาสายานัญญานีกตานิเมเตสันจปาคิโนโุนตัตวัตตานันตาประมาณากะขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําไม้ในบนัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเ,เยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตา ปิตาทโยทิตามีจาปยาทิทาวานเยม,มัชตเวริโนหรือชนเหล่าได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมานานและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางอัตตาสัตตาติทันติโลกสมสงเตภุม,มารจตุโยนิกาปัจเจกจตุโวการาสังสารันตาภวาภเว และมีเวนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภูกน้อยและภูบใหญ่ยาตังเยปฏิทานเมเมอนุโมทันตัเตสยังเยจิมังนปชานันเตเตเอวาเตสังนิเวทยยง เราได้ทราบกันให้สนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้สนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ทั้งหลายเจ่งแก้แกะขอเทพทั้งหลายจ่งแก้แก่สัตว์เหล่านั้นมายาทิน,นาณนะปุญญานางอนุโมทนาให้ตุนาสาเพสตตาสาทาหุนโทสเพเวราหนุนโทอวิวราสุขาชีวินโน เกมาประทันจปะปะพลตูเตสสาสิทชตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งพวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเถิน อน,นุภาพแห็นสัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรลนาอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสตรพระประดิษฐและพระทานเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในสวัสดิ์ศิลาขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงของให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวรางหลายปรดอนโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนโมทนาแล้วโปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกิ่งพลรีพินาในมูลนิี่สมเด็จพระญาณสังวรบัตรปอรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบริสและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเติอนสาธุสาธุสาธุ